สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้จะมาสร้างบ้านหินเรียบนะที่มีคนคอมเมนต์มาว่าให้สร้างบ้านหินเรียบก็โอเคนะมาเดี๋ยวสร้างให้ดูนะ โอเคก็มาดูข้างในก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรบ้านตัวอย่างเดี๋ยวจะปรับปรุงบ้านหลังนี้นะอันนี้ข้างในโล่งๆเลยไม่ได้จะสร้างบ้านหลังนี้เพิ่มนะไม่ใช่นะเดี๋ยวจะปรับปรุงบ้านหลังนี้นะโอเคข้างในโล่งๆเดี๋ยวจะทำเป็นบ้านหินสองชั้นนะโอเคงั้นก็ไปดูวิธีการทำเลยดีกว่า วิธีการสร้างนะผมก็ก่อนอื่นเข้ามาข้างในครับแล้วก็วางแสงสว่างก่อนให้มันมีแสงก่อนนะ วิธีการวางผมจะใช้หินเรืองแสง นะเพราะว่าใช้ทอร์ชเนี่ยมัน วางตามมุมมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมความจริงใช้ทอร์ชก็ได้แล้วแล้วแต่นะ ก็วางหินเรืองแสงให้มันสว่างครบทุกมุมจะได้ไม่มีซอมบี้เกิดนะแล้วก็ จะดูสว่างจะได้บ้านจะแบบดูยังไงเออมันจะดูโปร่งนะ อ่ะตรงนี้พอมีแสงสว่างครบแล้วชั้นหนึ่งเราจะสร้างชั้นสองวิธีการสร้างชั้นสองเราจะประมาณสักสี่บล็อกนะสี่บล็อกนับจากเนี้ยขึ้นไปสี่บล็อกฮะก็หนึ่งสองสามสี่อันนี้วางไปเลยนะ ให้ อ่าเขาเรียก วางให้เป็นชั้นสองนะ ก็วางให้เสร็จนะครับพอวางเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นมาชั้นสองฮะ ขึ้นมาแล้วก็ทำการ เหมือนชั้นหนึ่งฮะวางแสงให้ครบนะ แล้วก็ไล่วางทุกมุมให้ครบนะครับ ก็อาจจะวางให้ตรงกับชั้นหนึ่งจะได้มันจะได้ดูสวยอย่างนี้ก็วางดูนี้นะให้มันตรงกันนะ อ่าอย่างนี้ ประมาณเอานะว่ามันจะตรงไหมก็ตีลงไปดูนะว่า อ่าอันนี้ตรงกลางแล้วก็กะเอานะ โอเคอย่างนี้ พอเรามีชั้นสองเสร็จใช่ไหมก็มาวางบันไดฮะวิธีการวางบันไดที่ชั้นสองก็คือให้เรามาตรงหินเรืองแสงตรงกลางฮะแล้วก็ดูว่าถัดไปจากหินเรืองแสงเนี่ยคือบล็อกนี้ใช่ไหมเราก็วางตรงนี้แหละ อ่ะ วางขึ้นไปฮะ อย่าลืมตีตรงนี้ทิ้งด้วยนะข้างบน นะ จะเดินไปได้นะ โอเค วางบล็อกต่อขึ้นมานะแล้วก็วางบันไดต่อขึ้นมา อ่ะไม่ใช่อันนี้นะ อ่า อย่างนี้ วางขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เอา อ่าต่อขึ้นมาอย่างนี้นะ พอวางบันไดเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เรามาข้างๆบันไดฮะโอเคเสร็จปุ๊บมาข้างบันไดตรงนี้ให้เราวาง หินกั้นเป็นเหมือนกำแพงฮะกั้นทำไมเพื่อข้อหนึ่งคือเดินจะได้ไม่ตกมาข้างไอ้ข้างๆฮะข้อสองคือมันจะดูแบ่งเป็นห้องๆเห็นไหมฮะจะดูแบ่งมีล็อกๆอย่างนี้นะ โอเคแล้วก็วางกั้นนะ พอวางกั้นเสร็จเนี่ยให้เรามาข้างหลังฮะข้างหลังบันไดนะเห็นว่าตรงนี้มันมีพื้นที่ใช้สอยได้นิดนึงนะ ก็ยังดีอ่ะ ก็ <laughs> ยังมีดีกว่าไม่มีนะเราสามารถวางหีบได้ตรงนี้นะ วางไปอย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บอ่ะได้อยู่พอได้อยู่นะอ่ะ อันนี้ก็เปิดได้นะเห็นไหมเปิดได้ทุกอันนะปกตินะ โอเคพอหีบเสร็จปุ๊บก็วางประตูปิดเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูวิธีการวางกระจกชั้นสองต่อเลยดีกว่าสำหรับวิธีการวางกระจกก็ก่อนอื่นให้ขึ้นมาที่ชั้นสองฮะแล้วก็ตีบล็อกฮะตามต้องการเลยฮะตียังไงก็ได้นะวิธีการวางกระจกอะก็อย่างที่พูดไปในคลิปคลิปที่หนึ่งนะว่าจะตียังไงก็ได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการวางของผมแล้วกันนะ เราก็ตีอย่างนี้ซะ หามุมตรงกลางฮะ อ่า ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้ คือยิ่งกระจกเนี่ย ถ้าเกิดเรายิ่งวางเยอะๆ มันจะยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ โปร่ง มันจะดูกว้าง เพราะแบบกระจกมันจะดูแบบเห็นวิวข้างนอกเยอะ มันจะดูกว้างอะ อันนี้ เออ เรื่องทั่วไปนะ โอเค ตี ตีให้ครบ ออกแบบเองแล้ว เอ้ย ตก อ่า อย่างนี้นะ ตีไปเรื่อยๆ อาจจะใส่รายละเอียดกระจกนิดนึง ใส่รายละเอียดยังไง คือแบบอย่างเงี้ย โอ้ย แหลก ใส่แบบเป็นตัวบวก อย่างนี้นะ ตี อ่า เป็นตัวบวก อย่างนี้ก็ได้นะ อ่า ประมาณนี้ก็แล้วแต่ฮะ เอ่อ อ่ะ อย่างนี้ ประมาณนี้นะ พอเรากำหนดบล็อกเสร็จทุกครบทุกอันทุกมุมแล้วเนี่ย เราก็ทำการวางกระจกฮะ พอเราวางกระจกเสร็จจะได้อย่างเงี้ย ก็ดูโปร่งขึ้นใช่ไหม จะเห็นว่ากระจกที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่กระจกธรรมดา เป็นกระจก อ่า light gray หรือว่ากระจกสีเทาอ่อนนั่นเองนะ โอเค ก็วางครบซะ เรียบร้อย มาดูข้างนอกกันดีกว่า ตกแต่งเพิ่มดีกว่า อีกนิดหน่อยนึง ใกล้ ใกล้เสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้นะ ก็ทำการวาง อ่า บล็อก ชั้นบนตรงนี้นิดนึง ตกแต่งนะ เพื่ออะไร เพื่อที่เดี๋ยวผมจะทำชั้นดาดฟ้าฮะ ดาดฟ้าก็ไม่ได้ทำอลังการมาก ทำนิดเดียวฮะ อ่า วางบล็อกรอบๆตรงนี้ออกมานะ ให้มันดูแบบมีเงานิดนึงเวลาเนี่ย มันจะดูมีมิติ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะ อันนี้แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ฮะ อันนี้ อ่ะ เราก็วางให้ครบนะ พอครบเสร็จแล้วก็หยิบ เขาเรียกว่ากรงเหล็กมา อ่า กรงเหล็ก วางเงี้ย เพื่อเป็นเหมือนเวลาขึ้นมาดาดฟ้าจะได้แบบกันตกเนี่ยฮะ มาดูข้างบนได้กันตกนะ ปั๊บ วางรอบๆฮะ อ่ะ โอเค เฮ้ยยัง อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำไอ้บันไดขึ้นมานะ ก็คือมาตรงนี้ ตีลงมา อ้าว ไม่ใช่ นี่ข้างนอก <laughs> ผิดผิดผิด โทษ โทษ <laughs> ตีข้างในมา แล้วก็ใช้บันไดลิงเลยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไมไม่ใช้บันไดขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเกิดเราวางขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่มีเนื้อที่ที่เราวางของเลยฮะ เพราะงั้นใช้บันไดลิงประหยัดเนื้อที่ดีกว่านะ โอเค พอเราทำดาดฟ้าเสร็จใช่ไหม ทำข้างนอกเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ลงมาดูตรงนี้นิดนึงฮะ ใกล้เสร็จแล้ว ตรงนี้คือปกติตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือเราจะไม่ได้วางบล็อกไว้ใช่ไหม แล้วก็วางครบทุกมุมอะตรงนี้ด้วยนะ เจ็ดว่าทุกมุมทำ มันจะดูเป็นเหมือนอ่าเสาลงมาให้มันมีมีหลักนิดนึงนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะผม ใครมีอะไรคอมเมนต์ติชมอะไรก็อ่าคอมเมนต์ได้เลยนะ ใครมี request อะไรก็คอมเมนต์อยู่ดีฮะ <laughs> ชอบกดไลค์ อยากติดตามกด subscribe นะผม ใครอยากดูคลิปเก่าๆก็เข้าดูได้ใน channel เลยนะ อ่า อย่างเช่นคลิปนี้เป็นต้นต้นไม้ คลิปต้นไม้ หรือว่าบ้านหลังนี้ หรือหลังนู้น หรือหลังนี้นะฮะ <laughs> โอเคละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ